สวัสดีค่ะร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูวิธีการใส่เชือกรถเกี่ยวมัดแบบเดินตามนะคะ ซึ่งก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเกี่ยวกับวิธีการใส่ วันนี้นะคะทางร้านก็จะมาสาธิตวิธีการใส่รถเกี่ยวมัดเดินตาม 2 แถวนะคะ เป็นยี่ห้อคูโบต้าซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีที่ดึงให้มันเป่าลมเข้าไปตรงช่องนี้เดี๋ยวพูดอาจจะไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่เชือกพร้อม ๆ กันเลย ต้องติดเครื่องก่อนนะคะรุ่นนี้ แล้วก็เชือกหลังจากที่ใส่ม้วนเชือกเข้าไปตรงช่องนั้นแล้วนะคะ ก็แหย่ลงไปตามรูนี้เลย ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะที่บอกว่าเป็นคันโยก มันจะดึงเชือกเองโดยอัตโนมัติ แล้วเชือกมันก็จะมาหล่นข้างล่าง มาหล่นช่องนี้นะคะ พอเชือก ไล่ลมเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมาเองโดยอัตโนมัติเนี่ยต้องผูกให้ตึง ตามรูปเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องมาเดินเครื่อง ก่อน แล้วก็โยกหนึ่งครั้งนะคะ พอโยกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะเข้าไปในช่องโดยอัตโนมัติของมันเองเลยเราก็แกะตรงที่เราผูกเนี่ยออก นี่ก็เป็นวิธีการง่าย ๆนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถ นำไปใช้ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามคลิปของทางร้านอรุ่งเรืองได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบก็กดติดตามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ